รถมือสองตามสั่งชะนีขายรถเยี่ยม ก็คือโทรวันนี้พรุ่งนี้มาเลยรถดีค่ะดีกว่าที่คิดไว้ตอนแรกเลยเพราะว่าไม่คิดว่ารถสภาพจะดีขนาดนี้ค่ะ
ครับ ครับผม
รถสวยค่ะ
ครับ
ใครที่มองหารถมือสองอะค่ะคุณภาพอ่าคุณภาพดีสภาพดีแล้วก็ราคาถูกเนี่ยค่ะแล้วก็บริการดีก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจชะนีขายรถได้เลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับผมกับเจ้า TOYOTA PRIUS คันนี้นะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปสัมภาษณ์คุณลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับคุณมิ้มครับสวัสดีครับขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับผมก็วันนี้นะครับเรานำเจ้า
ค่ะ
TOYOTA PRIUS คันนี้นะครับมาส่งให้คุณมิ้มถึงที่นะครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คุณมิ้มรู้สึกว่าจองมาแบบออนไลน์ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คุณมิ้มยังไม่ได้เห็นรถตัวเป็นๆเลย
ค่ะ
เนาะแล้วก็เราก็มีการส่งรูปให้ดูมีรายละเอียดถ่าย มุมให้ดูเนาะก็จนคุณมิ้มเกิดความรู้สึกมั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยโอนจองมานะแล้วก็หลังจากที่โอนจองมาแล้วเนี่ยการจัดไฟแนนซ์ของเราเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ อ่าไฟแนนซ์ทำงานดีค่ะก็คือทำงานเร็วก็คือแล้วก็มาถึงที่ก็คือโทรวันนี้พรุ่งนี้มาเลยอะไรเงี้ยค่ะมาทันทีใช่ค่ะ
คือมาบริการให้ถึงที่เลยใช่ไหมครับก็เป็นการบริการแบบ ออนไลน์เนาะในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ผลการจัดไฟแนนซ์ตอนนี้ก็ออกมาเรียบร้อย
ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยว วันนี้ได้เห็นรถ
ค่ะ
เจ้าคันนี้เป็นครั้งแรกคุณมิ้มเห็นแล้วมีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อ่ารู้สึกอ่ารถรถดีค่ะดีกว่าที่คิดไว้ตอนแรกเลยเพราะว่าไม่คิดว่ารถสภาพจะดีขนาดนี้ค่ะ
ครับ ครับผม
รถสวยค่ะ
ครับแล้วก็ก่อนหน้านี้คือคุณมิ้มดูมาก็คือประมาณพวก Mazda สองอะไรเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกพอเรามีรถเข้ามาใหม่เราก็พยายามจะแนะนำของที่สวยกว่าให้
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะให้คุณมิ้มเนี่ยครับช่วยแนะนำให้
ค่ะ
เพื่อนๆนะครับที่ดูอยู่ที่เพจชะนีขายรถหน่อยครับ
ค่ะ อ่าสำหรับอ่าใครที่มองหารถมือสองอะค่ะคุณภาพอ่าคุณภาพดีสภาพดีแล้วก็ราคาถูกเนี่ยค่ะแล้วก็บริการดีก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจชะนีขายรถได้เลยค่ะ
ครับผมก็วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณมิ้มมากนะครับที่ใช้บริการเรานะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
From Home ซื้อขายรถยนต์กับชะนีขายรถด้วย ห้า ขั้นตอนง่ายๆกันนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ค่ะ พิมพ์คำว่าชะนีขายรถเข้าไปใน Google YouTube หรือ Facebook นะคะ ขั้นตอนที่ สอง เลือกรถที่ชอบถูกใจ และโทรมาหาเราให้เราวิดีโอคอลไปหาเพื่อที่จะชมรถกันแบบสดๆ เรียวๆ ขั้นตอนที่ สาม ค่ะ โอนเงินจอง ส่งสลิปยืนยัน พร้อมสำเนาบัตรประชาชนมาให้เรานะคะ ขั้นตอนที่ สี่ เราจะจัดหาไฟแนนซ์ไปบริการถึงบ้านหรือที่ทำงาน และขั้นตอนที่ ห้า ค่ะ เมื่ออนุมัติปุ๊บ เราก็ไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้านคุณเลยนะคะ